สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สำหรับวันนี้พามาดู น้ำท่วม เส้นทางอำเภอศรีธาตุไปอำเภอท่าคันโทนะครับเป็นเส้นทางลัดนะครับ
เอียเลย
สัญจรไปไม่ได้เลยนะครับ นะครับ ขนาดคนเดินยังลำบากเลยนะครับ นะครับ รถสัญจรไปไม่ได้เลยนะครับน้ำท่วมมากนะครับ ครับ ฝั่งทางนั้นเป็นฝั่งอำเภอท่าคันโทนะครับ ทาง ครับ น้ำ ชาวประมงหาปลา พายเรือออกหาปลา ใส่เบ็ด
อีเลียไปดีกว่า
น้ำมาทั้งสองถนนนะครับ
เอียเฮ้ย เอีย เออเนอ
หาอยู่หากินนะครับ นี่นะครับ กลางมองนะครับ บรรยากาศเย็นๆสบายนะครับสำหรับ วันเสาร์ที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ใกล้จะออกพรรษาแล้ว นะครับ เด็กๆก็มาดูน้ำ ครับ ครับ ครับฝั่งนี้เป็นฝั่งอำเภอศรีธาตุนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับฝั่งทางนี้นะครับ ส่วนฝั่งทางนี้เป็นอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับน้ำท่วมไปไม่ได้นะครับ รถสัญจรไปมาไม่ได้เลยครับลำบากมากเลยนะครับช่วงนี้นะครับพี่น้องครับ ไปไงครับเด็กน้อยครับโอ้ยเด็กน้อยอ้าว อืม เด็กน้อย
น้ำอะไรส้มๆวะเนี่ย
อ่ะ ฝั่งทางนี้ก็น้ำท่วม
หาไม้ก่อน
โอเคนะครับโอ้จะล้างรถก็ ยังไงอยู่นะครับ ล้างรถได้ไหมนี่ปิด มาถ่ายให้พ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อจะล้างรถเร็ว มาถ่ายวิดีโอให้พ่อหน่อยพ่อล้างรถอาศัยน้ำท่วมนะล้างรถอ่ะ ถือกล้องไว้ถ่ายให้พ่อหน่อยอย่าให้ตกน้ำเด้อ ถือดีๆเดี๋ยวพ่อล้างรถก่อนเดี๋ยวพ่อจะสาธิตการล้างรถ ล้างรถครับพี่น้องครับ ล้างรถน้ำท่วมนะครับพี่น้อง แบบบ้านๆนะครับแบบสมัยโบราณนะครับล้างแบบนี้แหละครับสมัยไม่มีล้างอัดฉีดนะครับ เขาอาศัยล้างแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ อาศัยน้ำท่วมแบบนี้ นะครับในการล้างรถนะครับ ปิดปิด แบบนี้นะครับยกมือลูบๆนะครับลูบๆคำๆถูๆนะครับ ครับ ถ่ายไกลๆถ่ายไกล ถ่ายมันเห็นรถเห็นถ่ายมันเห็นรถเห็นพ่อล้างเนี่ยนะ ล้างแบบสมัยโบราณน่ะนะ ล้างแบบสมัยโบราณนะ ล้างแบบสมัยโบราณนะ สาธิตการล้างแบบสมัยโบราณนะ สมัยโบราณเขาล้างแบบนี้แหละสมัยโบราณ เขาไม่มีเข้ารัดอัดฉีดหรอกสมัยโบราณเขาล้างแบบนี้นะครับสมัยโบราณนะครับ ล้างรถแบบนี้นะครับพี่น้อง เด็กรุ่นใหม่ดูไว้นะครับ เด็กรุ่นใหม่ดูไว้นะครับ เผื่อได้ใช้ โอเคพอแล้ว stop พอแล้วพอแล้ว